สวัสดีครับเว้าจาภาษาเกษตรมื้อนี้รอบที่2ผมอยู่กับพี่อดิศักดิ์น้อยจีนอยู่นี่ตอนนี้อยู่หมู่บ้านโพรงมะเดือตำบลโพรงมะเดือ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเป็นอาณาจักรบักนาว พันธุ์ที่ปลูกนี่เป็นพันธุ์
ลุงเขา
ลุงเข้า พันธุ์ลุงเข้าพันธุ์ลุงเข้าเนี่ย จำนวนนี่5 ไร่
อะไร
ประมาณ5 ไร่อายุ1 ปี
ครับ
กำลังติดดอกออกหน่วย แต่เบิ่งลักษณะหน่วยดกนะพี่นะ
ดกครับดก
เว้าจาภาษาเกษตรมื้อนี้สิเป็น2ภาษาคือเก่า ค่อนข้างสิดกเป็นลุงเข้าแต่ว่าเบิ่งลักษณะแล้วก็คือเปลือกหนาเนาะ
เปลือกหนาครับ
ที่นี่การปลูกบักนาวของพี่อดิศักดิ์อยากให้เว้าเรื่องการปลูกบักนาวในปลอกสวมนิดนึงข้างล่างมันเป็นยังไงอยากให้เว้าถึงข้อดีข้อเสีย
ข้างล่าง ที่ผมไปศึกษาตามต้นตำรับเขาเลยก็คือ มีฝาปิด
ฝาปิด
แต่นี้ลักษณะของมีฝาปิดเนี่ย ทุกวันนี้ที่เห็นคือ ดินมันจะแน่นขึ้น อาจจะเป็นสาเหตุก็คือว่า รากมันไปทางไหนไม่ได้มันก็เลยทำให้ดินแน่นขึ้น ก็เลยจะต้องหาวิธีปรับเปลี่ยนปรับปรุงกำลังถามอาจารย์เกรียงไกรว่าจะต้องทำยังไงดี ครับ
ในการปรับเปลี่ยนคำแนะนำเท่าที่ประสบการณ์เอาประสบการณ์กับประสบเอง ลักษณะอิงซี่นี่ตอนนี้กำลังจะเริ่มเติบโตข้างล่างนี่ บักหน้าเป็นลุงเข้านี่ ทั้งหมดนี่ข้างล่างเป็นตอส้มโอ
ครับ
เสียบยอดบนตอส้มโอ รากส้มโอนี่มีความแข็งแรงทนทานท่วมว่าตายแรงว่าตายติดดกบโลนที่นี่เฮ็ดจังไดรากส้มโอนี่ค่อยสิลงข้างล่างได้ก็เลยมีคำแนะนำว่าให้เอาออก การเฮ็ดบักหน้านอกฤดูไม่ใช่ สำคัญแล้วแต่นี่เรื่องมีฝาปิดหรือบ่มีฝาปิดเขาสามารถบังคับสามารถดูแลสามารถกระตุ้นให้ออกนอกฤดูได้คือเก่า ภายใน1 ปีบักนาวที่เห็นอยู่นี่ เก็บผลแล้ว
เก็บผลแล้วครับ
กี่รุ่นแล้วพี่
นี่เก็บมา สามรอบแล้ว
3 รอบถามว่าเก็บมา3 รอบพอใจในเรื่องรายได้ผลผลิตบ่พอใจแต่ว่าสิ่งที่อยากปรับปรุงขึ้นให้มันดีก็คือเนื่องจากว่าบักนาว ชนิดนี้บ่เอ่ยชื่อบักนาวชนิดนี้ค่อนข้างเปลือกอยากหนาจักนิดนึง เม็ดเป็นไงครับพี่
ก็เม็ดก็พอประมาณไม่มากไม่น้อย
พอประมาณ บ่มากกับบ่น้อยบ่มากทอแป้นพิจิตรเนาะ
ครับ
แต่ว่าข้อ ที่อยากปรับปรุงก็คือเปลือกอยากหนานิดนึง ได้มีโครงการร่วมกันกับพี่อดิศักดิ์ว่าสีเฮ็ดบักนาวแปลงเนี่ยเป็นบักนาวแป้นเกรียงไกรสิเอายอดบักนาวแป้นเกรียงไกรเนี่ย เอามาเสียบเปลี่ยนให้หมดเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าบักนาวแป้นเกรียงไกรเนี่ยจริงๆยอดของเขาเนี่ย โดยเฉพาะยอดของเขาเนี่ย หลังจากเสียบไปแล้ว1 ปีก็ให้ผลผลิต แล้วอีกอย่างหนึ่งประเด็นสำคัญพี่อดิศักดิ์มีความพร้อมเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยเรื่องการดูแลรักษาเรื่องคนงานมีความพร้อมทั้งหมดเลยเหลืออย่างเดียวเหลือพันธุ์ที่ดีทุกอย่างมีพร้อมหมดแหละ ผู้ใดอยากเบิงศึกษาเบิงงานบ่ได้มีแต่ตรงนี้ ตรงนี้5 ไร่ อาณาจักรอยู่ตรง หนองงูเหลือม
น้องงูเหลือม
หนองงูเหลือมอีกประมาณ
ตอนนั้น7 ไร่
7 ไร่ กับบักนาวทั้งหมด การสร้างศูนย์เรียนรู้บ่ได้สร้าง มือสองมือค่อยๆเฮ็ดไปค่อยๆเฮ็ดไปเอาประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนได้มีทั้งประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว ในเรื่องธุรกิจในเรื่องบักนาวก็กำลังสิประสบความสำเร็จ ผู้ใดสนใจมีเบอร์โทรบ่ครับพี่
0843335775 โทรมาได้ตลอดครับ
อีกรอบหนึ่งครับ
0843335775
พี่น้องชาวเกษตรกรผู้ชอบชื่นชอบเรื่องบักนาวหรือว่ากำลังสิปลูก หรือกำลังอยากปลูก หรือกำลังปลูกไปแล้ว ถ้าจะเว้าเรื่องบักนาว หน้าแปลงนี่เป็นแปลงบักนาวแป้นลุงเครา สิเอาพันธุ์แป้นเกรียงไกรมาเปลี่ยน แต่ว่าในการเอามาเปลี่ยนเนี่ยสิบ่ได้ให้เสียโอกาสเสียประโยชน์ สิมีบักนาวพันธุ์แป้นลุงเคราขาย ราคาถูกๆครับ ตั้งแต่50 บาทไปถึง200 บาท ผู้ใดสนใจสั่งจองก็ได้เด้มีทั้งกิ่งตอนกิ่งช่ำหรือว่า บ่อยากได้ทั้งกิ่งตอนกิ่งช่ำอยากได้กิ่งซื่อๆเนี่ยอยากได้กิ่งเอาไปเพาะขยายพันธุ์เองการสิตัดให้ แต่ว่าต้องมาโอกาสช่วงจังหวะที่แต่งกิ่งพอดีนะ อ้าวมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากผมครับนายเกรียงไกรไทยอ่อนพี่อดิศักดิ์น้อยจีนขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
000
ตัวนี้มันทับซ้อนเอาออก
เอาล่างออก
เอาล่างออกเราเลือกกิ่งใหญ่แล้วก็ ใส่ตรงนี้เลยทางโน้นเราก็ใส่ทางโน้น มันก็จะพอดี